ชมวิว สวัสดีครับ พบกับ Benzkung channel ครับผม
ครับผม
วันนี้ เราจะใช้ปืนสั้นนะครับ ไปตบบั้งนี้ครับ เรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ไปกับเพื่อนคิวครับผมวันนี้
ครับผม คิวิวเต็นภัยเช่นเคยครับ
ใช่ครับ ผมอาจจะมาชุดเต็มนะครับ
กับ
แต่ว่าเราจะใช้แค่ปืนสั้นเท่านั้นครับ
กับ Benzkung ครับ
เอาละครับ เอาละครับผม ไปครับ คิววิวตีนผ่าน
เอาละครับ วอดังแล้วครับผม
เอาละครับ
<coughs>
เอฟ ห้าเจ็ด ใส่กระสุนได้กี่นัด
ยี่สิบเนต ยี่ ยี่สิบนัดครับ
ยี่สิบนัดเลยเหรอ โอ้ยังยังโหด
เดี๋ยวนะ
อ่า
อ่ายี่สิบนัดครับ เอาแล้วครับ เป็นกุกกักกุกกักกุกกัก ยิงใครครับ
ล่วงไปหนึ่ง
ยิงใครครับ โอ้โห
ยิงทะลุซอก อุ้ย
อุ้ย
ลูกซอง ลูกซอง ล่วง ล่วง ล่วง
โอ้โห เล่นผมเจ็บเลย เคลียร์โกดังนี้ครับ โอ้โห เหลือแต่เจ็ดแปด
เอาครับ
ซ้ายเคลียร์ครับ อ่า ซ้ายวิ่งมาครับ โอ้ เข้าหัวสองเมตรครับ ตายเลย
ยอด มีซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งเหรอ
ซ้ายวิ่งครับ ไม่เห็นตัวครับ <coughs> อือฮึ สองหัวเป็นดิ โอ้ ปืนผมรัวเร็วนะ โอ้
หมึกหมด กระสุนหมดพอดี
เคลียร์
โอเค พันแผลก่อนทีหนึ่ง เพื่อความชัวร์
ต่อไปครับ
เดี๋ยวไว้ต้องมีสัก mission หนึ่งนะ ที่เป็นแบบปืนสั้นเคลียร์สามบั้ง
โอ้โห ขนาดบั้งนี้ผมยังรู้สึกว่ามันเคลียร์ยากเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่าขวานยังง่ายกว่า
มาแล้ว
<laughs>
มาแล้ว
ร่วงครับ
โอเค
เข้าหัวครับ ซ้ายครับ สวยงามครับ โอ้ เหมือนปืน Benzkung จะแรงกว่านะ
เฮ้ย ไม่หรอก ปืนเราเก้าลูกเก้าเอง มาดิครับ ไปครับ
โกดังสุดท้ายแล้วครับ
เดี๋ยวเหมือนมันจะ easy แท้ เหลือตัวเดียวเนี่ยละมั้งดูทรง complete ไหม
คอมพิวยังครับ
เฮ้ย อยู่ไหนอะอ๋อ complete แล้ว complete แล้วแหมโหไม่มีอะไรเลยมีตังเก้าพัน
<laughs>
โถ่เอ้ย เราเก็บเก็บตังค์เลยนะ
โห ปืนนี้ยิงเปลืองลูกกระสุนเหมือนกันนะเนี่ย จากร้อยเมตรเลยยี่สิบเก้าเมตรอะ
ของเราเหลือห้าสิบหกเม็ดอ่านะฮะ เราก็ทำให้ดูแล้วครับตอนนี้ ปืนสั้น เคลียร์บ้าง หนึ่งบ้างนะฮะ อันนี้เคลียร์แค่หนึ่งบ้าง หนึ่งบ้างก็น่ากลัวแล้วนะ เดี๋ยวไว้จะทำสองบ้างให้ดูแล้วกันนะครับ สองบ้าง สองบ้างน่าจะได้อยู่
อ่าฮะ
ใช่ครับ ถ้าสามบ้างผมขอดูทำเลก่อนแล้วกันนะ ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ก็ไหวแหละ ผมก็ไม่ใช่ขี้ๆเมื่อไหร่เนี่ยที่จะทำไม่ได้
เออ อันน่ะ
ใช่ไหม เราไม่ได้กระจอกกระจอก
เราไม่กระจอกนะครับ
<laughs>
ก็แค่ตายหลายรอบ
อันตายสามรอบเหมือนเดิม
<chuckles>
ถ้าตายสามรอบถือว่าผมล้มเหลว แต่ตั้งแต่ดูมา ถ้าเกิดคุณดูคุณจะรู้ว่า ไม่เคยพลาด
ประสบการณ์เยอะขึ้นครับ
ใช่ครับ ตั้งแต่เล่นมาไม่
ความแม่นก็เยอะขึ้น
ไม่เคยมีตายสามรอบซ้อนนะ
อะฮะ
เต็มที่ก็สอง เกือบเกือบ
<chuckles>
<laughs> โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ไว้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าชอบอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ไปแล้วฮะ ฝันดีครับ
ครับผม